หนึบครับตรงนี้หนึบไปเลยครับ โอ้โหครับ โอ้โหโดดครับ ไปครับ ไปนะครับ ไปนะครับคนเฒ่า สวัสดีครับ หาฟืนนะคนเฒ่า ไป ลุย พื้นที่ส่วนบุคคลห้ามเข้าไป ไปโดดไป ไปคนละลายครับไป ไปดิคนละลายไปดิ ไปดิ ไปดิ ไปดิคนละลายไปดิ ไม่กลัวไปดิ ไปดิโอ้โห เหี้ย
อุ้ยอะไรกลัวอะไรไป
โอ้ไปดิไปดิไปดิมาดิ
หลบไปเข้าเลยดิ
เหวแล้วพี่เดินพี่โจ้ ไปดิ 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 เชี่ยมาดิมาดิเชี่ย มาดิเร็วดิออกนำหน้าผมดิโอ้ขี่ตามผมผมไม่ชอบ
แล้วลายนี้แม่งลายโหด
เออลายดีลายดี ลายดีผมชอบ
เอายังไง
เฮ้ยพี่มันออกแล้วเนี่ยจะออกไหม
ไม่ออกออกไหมอ่ะ
เนี่ยมันไล่ออกนะออกหมู่บ้านแล้วเนี่ย
ไม่ออกออกนู่นไง
ออกนะมีที่ออกนะ
ไม่ออกไปไปนู่นไม่ได้
ไม่ออก
ไม่ออกไม่ออก
เอาไปกันไปต่อ
เลยออกทำไม
เดี๋ยวไปเร็ว เร็ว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  อย่าให้ผมแซงอะไรก็พอพี่โอ๊ตไป พออย่างเดียวอย่าให้ผมแซงก็พอแล้วไป ไปครับ พออย่างเดียวอย่าให้ผมแซงไปได้เลย วู้ โอ้โหโอ้โห โอ้โห ไปครับ ไปครับ ไปครับไปครับอย่าให้ผมแซงนะ อย่าให้ผมแซงนะ อย่าให้ผมแซงนะพี่โอ๊ตอย่าให้ผมแซง ผมบอกอย่าให้ผมแซงอย่าให้ผมแซงก็มาดิอย่าให้ผมแซงดิ อย่าให้ผมแซงเหี้ยเหี้ยแล้วเหี้ยแล้วเหี้ยแล้วเร็วเร็วเร็วเหี้ยแล้ว เร็วดิเหี้ยเร็วเร็วดิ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 หยุดคอนเทนต์เลยเร็ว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  เร็วดิ หยุดคอนเทนต์เลยเร็ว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  เร็วดิเร็วดิเร็วดิ เร็วดิเร็วดิ เหี้ยเหี้ยคอนเทนต์อะไรเนี่ยพี่โอ๊ตพี่จอเร็ว พี่จอเร็วดิ พี่จอเร็วดิ พี่จอตามมา คอนเทนต์เลยเร็วเร็วเร็ว เร็ว เร็วดิ ไอ้เหี้ย เร็วดิ เร็วดิ เร็วดิเร็วดิ เร็วพี่โอ๊ตเร็ว เร็วดิ เร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วพี่ออนเร็วเร็วเร็วดิเร็วดิเร็วเร็วเร็วดิ เอ้ยเอ้ยเร็วดิเอาดิพี่ออนเอาดิอย่าหลบพี่ออนอย่าหลบพี่ออนอย่าหลบดิอย่าหลบดิ เอาเหี้ยเหี้ยเหี้ยเอารอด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 ถึงสองคนไว้ เฮ้ยเร็วเร็วใครเป็นไรวะ เรารอดไปดิ ไปดิรอดแล้ว เรารอดแล้วเราลงน้ำไปแล้ว พี่โชค ไปเจอลงน้ำไปแล้วไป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  ไปดิ โอ้โหไปดิ ไปดิลุยไปเดี๋ยวไปดิไปดิ ไปดิ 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 พี่ออน พี่ออนเป็นไรพี่ออนเป็นไรพี่ออนเป็นไร
นะ
พี่ออนเป็นไร น้ำปักด้วย อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
เดี๋ยวอะไร รถจะรถจมน้ำป่ะ
จมไม่จมไม่จม
ไม่จมไม่จมไม่จม
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงพี่อย่าเพิ่งลง
เอา เป็นไรเปล่า
พี่อย่าเพิ่งลุกพี่โทรศัพท์พี่โทรศัพท์
เป็นไรเปล่า เดี๋ยว
นอนพักก่อน พี่นอนพักก่อนอย่าเพิ่งลุกพี่นอน
เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น
นอนพักก่อน
เกิดอะไรขึ้น
อย่าเพิ่งลุก
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ฮะเหนื่อยเหรอเหนื่อย
พี่นอนหน่อย เหนื่อย
โอ้โหเหนื่อย
เออ
ไปนอน
ดู
เอาไง
เหนื่อยเดี๋ยวพักก่อนพักก่อน
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยพักก่อน
เออ
โอ้โห เชือกต้องมาแล้วแบบเนี้ย มันลงไปทำไม
พี่ไปทำอะไร
ก็ออกขาออกไปได้
ติดอะไรวะ
เนี่ย
ติดตะวัน
ติดตะวัน
ตะวัน
โอ้โหนะโอ้โหหนามเดี๋ยว
พี่ว่าอย่ามาทางนี้ลงมานี่เลย
ไม่ใช่ไอ้ต้นนี้แม่งหนามทั้งนั้นเลย
เอาพี่ว่านะดึงขึ้น
เดี๋ยว
ดี มันดีนะที่ไม่มีน้ำในร่องอ่ะ
โอ้ย เออ
อีกนิดนึง
อันนี้เราจะถ่ายกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยว
เราจะไม่ช่วยกันใช่ไหม
เราหาก่อน เราหาก่อน
พี่ว่ากิ๊กไปดูเลยกิ๊กไปดูเลย
คอ แม่ง คอไม่หักกระบุญแล้ว
ใครมีโทรศัพท์ส่งเข้าไลน์
กิ๊กไปดูเลย
คอไม่หักกระบุญเลย
กิ๊กไปดูเลย
โอ้ย
กิ๊กไปดูเลยใช่
ดีไม่มีน้ำเนี่ย
อย่าเก็บภาพไปด้วยป่ะเนี่ย แสดงว่าเป๋เอาไปอยู่
เตะอะไรเบียดกับเฮีย
ลื่นเบียดกันเลย
เอาเหรอ อ้าว
ตะวัน
ต้นเหตุ
ดูหนามไม่โคตรคมดูดิ
เออหนามคมมาเดี๋ยว
ดูดิโอ้โห
รีเฟกอยู่ครบป่ะวะเฮ้ยรีเฟกหายนี่ไงร่วงแล้วนี่ อันนี้อ่ะอันนี้อยู่ปะ อันนี้ละอันนี้หายเหรอสีเหลืองอะ ไหนเนี่ยฝั่งขวา
เฮ้ยอย่าไปซีเรียส
ฮะ อันนี้ฝั่งขวาหายไปแล้วเหรอ
ซื้อใหม่ก็ได้ หาไม่เจอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่แถวๆนี้แหละ
ไหนว่ามาเป็นยังไงลื่นเหรอ
ไม่ใส่ครบป่ะ
เบียดกัน
เกี่ยวกันเกี่ยวกัน
เนี่ยสีเหลืองมันอยู่ไหนวะ
เกี่ยวกัน
สายแรงสายแรง
ไม่ไงเดี๋ยวเอานี้ขึ้นไปก่อนนะ
นี่ พี่ออยบอกกูรอดตัวกูขี่ช้า
ไม่โอ้อยู่แถวๆนี้แหละสีเหลืองมันหาย
รับค่อยๆรับไอ
เดี๋ยวนะ
เอ็มรับหน่อย
เอ็มรับไม่ได้ไอพี่ออยรับเอ็มเห็นเดี๋ยวเปลี่ยนมันจะโดน ให้พี่ออยรับดีกว่า
มันได้อยู่แขนหนึ่งแต่ว่าอีกแขนหนึ่งมันแข็งแรงกว่า
เออมันไม่แข็งแรงพอแค่
อุ้ยน้ำ
โอ
เฮ้ย
เชี่ย
้
ผมยกให้ผมยกให้
น้ำ
โอ้โห
ผมยกให้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งพี่ออยน้ำนะอย่าเพิ่ง
เดี๋ยว
พี่โจนะพี่โจดันมา
เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยว
ไม่ได้ติด
เดี๋ยวยกน้ำก่อนดีกว่าพี่ออย
วางหมวกก่อน
ยกดีกว่าเดี๋ยวปิดก่อน
ยกน้ำก่อน
น้ำขึ้นก่อนนิดนึงก่อน
โอ้ยเฮียหนาแทงนม
เดี๋ยวดิเอาขึ้นมาก่อนเอาขึ้นมาก่อน
เดี๋ยว พี่ออยปลดปล่อยออกมาก่อนออกมาก่อน
ยกน้ำก่อน เฮียหนาแทงนม
โอเคอยู่งั้นแหละอยู่งั้นแหละ
เอ อ
ที่ติดเครื่องแล้วเนาะ
ปิดแล้ว
มีปัญหาอะไรเยอะยัง
รีเฟกสีเหลืองสีแดงเจอแล้วไม่ความอยู่ตรงนั้นแหละไม่มีเหรอ
ไหนดูดิ ลองดูเผื่อมันกระเด็น
ไอเฮียกูแก
โอ้ยดีไม่มีน้ำ
เฮียแม่งชอบแกล้งไง
ครับ ผมทำอะไร
โอ้ยเลือด
มันเบียดกันแล้วมันเป๋นะพี่โอ๊ตนะ
ดีไม่มีน้ำ
เฮียอะไรแม่งพรุ่งนี้ลาพรุ่งนี้กูลาป่วยแล้ว
นะครับ ไม่เป็นไรหรอกครับ
มีป่ะสีเหลืองอะไม่อยู่ตรงนั้นไม่มีเหรอ
ไม่เกี่ยว
พอดีล้มเฉยๆครับ อ๋อนี่
ไม่สีเหลืองไม่มีอะโอ๊ตตรงนั้นอะ
อ๋อรอยวัวเหรอผมว่ารอยกระทิง
มีหลายอันอยู่
ใช่ไหม
พี่
อ๋อ
ถ้าผมไม่ไหวผมขอรัดทุ่งพี่หน่อยนะ
โอ้แต่ต้นนี้แม่งหนามขายเลย
ถ้าผมไม่ไหว
ดูนี่อะไร
ครับครับพี่ครับ
เออนี่ใช่
เดี๋ยว
เนี่ย ไม่สีเหลืองมันหายไปไหน
สนุกเล่นกันสนุกสนานพี่ อ๋อจ้ะ
โอ้ยมีกระทิงด้วยเหรอตาย
นี่
ผมนี่ทราบมันเป็นยาง
ไอ้เหี้ย
จริงเหรอ อ๋อแต่มันมากลางคืนใช่ไหมส่วนมาก อ๋อ
ก็นี่ไงรอยที่เห็นรอยเนี่ย
ไปหมด
ไหนอะ
ขี่มานี่ไงรอยเต็มเลยตอน
ข้าวโพดเนาะพี่น้อยยังว่าเนาะมันชอบกินเนาะ
เต็มเลยรอยกระทิงอะ
โอ้ยมีหนูเจอขี้ช้างเลยนะ
หวานจ้อยมันเลยเนาะ
รอยกระทิงเลย
ก็เฮียไง โดดขี้ช้างโอ้โหตลก
เออ
เห็นขี้ช้างโดด
แม่ง
ใคร
แล้วเสื้อนี่มีแดงกันหมดเลยกระทิงมานี่แม่งไล่ขีดเลย